ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกำลังจะเปิดฤดูกาลแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เสาร์ที่ 10 สิงหาคม ศึกชิงโล่การกุศล Community Shield 2024 นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์ลีกสูงสุดก็คือพรีเมียร์ลีกกับแชมป์ FA ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจอกันนะครับ เพิ่งจะเจอกันเมื่อ 11 สัปดาห์ที่แล้วในศึกชิงถ้วย FA ครับที่เวมบลีย์นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พลิกล็อกเอาชนะไปตามหน้าเสื่อ มาเจอกันครั้งนี้เนี่ยเป็นศึกชิงโล่การกุศลครั้งที่ 102 นะครับที่สมาคมฟุตบอลอังกฤษเป็นคนจัดเอาแชมป์ลีกสูงสุดมาเจอกับแชมป์ FA ครับคู่นี้เจอกันในโล่การกุศลเนี่ย ไม่บ่อยนะครับ ไม่บ่อยเนี่ยเพราะว่า ถ้านับดูจากสถิติประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของทั้งสองทีม แมนซิตี้ ได้แชมป์ลีกสูงสุดยาก ได้แชมป์ FA ครับยากพูดตรงๆนะ ยิ่งในยุคพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็เพิ่งจะมี 10 ปี ทศวรรษที่ผ่านมาเท่านั้นเองที่แมนซิตี้นั้นมาเป็นแชมป์ลีกสูงสุดนะครับแต่ก็แชมป์ FA ครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเขาก็ได้เขามาเรื่อยๆ แล้วก็โล่การกุศลเนี่ยแมนยูเนี่ยคว้าไปถึง 21 ครั้งด้วยกันโอ้โหตั้งแต่ชื่อเดิม Charity Shield เพราะนั้นคู่นี้จะเจอกันเพียงแค่ 2 ครั้งก่อนหน้านี้ปี 1956 และปี 2011 ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะทั้ง 2 ครั้งนี่เป็นครั้งที่ 3 ที่จะเจอกันกับแมนซิตี้นะครับโอ้โหก็ถือได้ว่า ไม่ค่อยบ่อยนะ ก็แน่นอนเคยเป็นคู่แข่งลุ้นแชมป์กันมาในยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน เจอกับ ท่านชีคจากอาบูดาบีนะครับชีคมันซูก็มาซื้อทีมใช่ไหมแมนซิตี้ก็กระโดดขึ้นมาด้วยเม็ดเงินจากตะวันออกกลางนะถือว่าเป็นศักยภาพชั้นดีเลยแต่ว่าหลังจากนั้นก็พอเซอร์เฟอร์กี้วางมือก็แน่นอนแมนซิตี้ก็ครอบครองตลาด ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทั้งถ้วย FA ครับลีกสูงสุด รวมทั้งคาราบาวคัพเองแล้วก็เพิ่งจะได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไป 1 สมัยนะครับก็แน่นอนประเด็นที่น่าสนใจคู่นี้ มันไม่ใช่ทุกคนเนี่ยมองว่าเป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องนะครับแต่ผมมองว่าไม่ใช่ผมมองว่ามันเป็นฟุตบอลที่ ยิ่งกว่าอุ่นเครื่อง มันคือเกมที่ทั้งสองผู้จัดการทีมนักเตะ นะครับ ต้องการที่จะต่อสู้เพื่อ test ตัวเองก่อนที่ 7 วันข้างหน้า จะลงสนามแข่งขันนัดแรกของฤดูกาลซึ่ง แมนยูจะพบกับฟูแล่มก่อนเลยวันศุกร์ที่ 16 สิงหาคม ส่วนที่ 18 สิงหาคมแมนเชสเตอร์ซิตี้ เจอกับเชลซีอ่ะ แมนยูเจอฟูแล่มที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแมนซิตี้เตะวันอาทิตย์หน้า เจอกับเชลซีที่ลอนดอนนะเจอกับ ทั้ง 2 ทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์เจอ 2 ทีมจากลอนดอนแล้วเป็น 2 ทีมที่เคยเป็นทีมเดียวกันอย่างฟูแล่มและเชลซีก็คงไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้วครับแต่ว่ามันเป็นการ test นะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งน่าสนใจคือเราก็จะได้เห็นผู้เล่น หลายคนที่ match fitness น่าจะพร้อมมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งแมนซิตี้และแมนยูแล้วก็แน่นอนผู้เล่นบางคน ที่เริ่มมาซ้อมกับทีมก็จะมีโอกาสได้ลง เพราะว่าเขาเปลี่ยนตัวได้เยอะนี่ใช่ไหมเป็นฟุตบอล โลกการกุศล เสมอกัน 90 นาทีก็ยิงจุดโทษเลยนะไม่ต้องไปเสียเวลาเตะกันอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการ test match fitness ของทีมก่อนที่จะสู้กันนะครับคราวนี้มาดูเรื่องของ pre-season สักนิดหนึ่งนะครับความพร้อมของทั้งสองทีมเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันก็ มีอะไรที่ ทั้งคล้ายแล้วก็ต่างกัน แมนซิตี้เองเนี่ยไปทัวร์ที่อเมริกานะ คุณผู้ชมดูจากผลงานเนี่ยแพ้เซลติกแพ้มิลานเสมอกับบาร์เซโลนาและชนะเชลซี ขณะที่แมนยูแพ้โรเซนบอร์กอาร์เซนอลลิเวอร์พูลแล้วก็ชนะเรนเจอร์กับเรอัลเบติส นี่ ก็ถือว่าเรื่องของฟอร์มมันก็ประมาณหนึ่งเพราะมันเป็น pre-season ได้ test ได้ส่งนักเตะเยาวชนนะแต่เรื่องความพร้อมของทีม ตอนนี้ เอาแชมป์แมนซิตี้ก่อน ผู้รักษาประตูนี้คงไม่น่ามีปัญหานะสเตฟานออเตก้าน่าจะยึด เอเดอร์ซอนมีข่าวว่ามีโอกาสที่จะเสียตำแหน่งมือหนึ่งด้วยในฤดูกาลนี้แล้วจะอาจจะย้ายด้วยเพราะดูแล้วสถานการณ์มันจะไม่มั่นคงเท่าไหร่ออเตก้านี่ลงมาแทนแล้วทำได้ค่อนข้างเนียนกริบเลย ก็น่าจะลงเล่นตัวจริง ส่วนนักเตะที่ยังไม่มาซ้อมเลยนะไม่มารายงานตัวซ้อมนะดูเช็คชื่อครับนิดหนึ่งครับโรดี้ฟิลโฟเดนไควอลเกอร์จอห์นสโตน เขาบอกว่ายังไม่ได้มารายงานตัวซ้อมเลย แล้วก็คงไม่น่าจะพร้อมในเกมนี้อยู่แล้ว ส่วนที่มาซ้อมแล้วก็พวกที่ไม่ได้ชิงนะในยูโรก็พวกเควินเดอบรอยน์เบร์นาร์โดซิลวา เจมี่โดกูอันนี้ลงมาเล่นแล้วดูเบนดิอาสมานูเอลอาคันยีมาเตอัสนูเนส แล้วก็นักเตะใหม่ที่ซื้อมา ซาบินโยก็มีโอกาสที่ก็เริ่มซ้อมแล้ว ตัวเจ็บเนี่ยแมนซิตี้ก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเอลิงฮาลันนี่โอ้โห pre-season นี่สบายเลยนอร์เวย์เขาตกรอบก็ซ้อมอย่างหนักหน่วงค่อนข้างจะพร้อมมาก ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันก็มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าเลนนี่โยโรเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งซื้อมานะครับและอีกคนก็คือลาสมุสฮอยลุนอันนี้สองคนนี้ไม่มีส่วนร่วมแน่เพราะเจ็บกันเรียกว่าเป็นหลักเดือนนะครับ โจชัวเซิร์กซี่มาซ้อมแล้ว ก็อาจจะมีชื่อนะเพราะว่า มันสามารถเปลี่ยนได้หลายคนอย่างที่ทราบกันดี ส่วนที่ต้องลุ้นทดสอบความฟิตนะ ที่ลุ้นต้องทดสอบความฟิตก็จะมี จากข่าวล่าสุดนะครับแฮร์รี่แม็กควายวิกเตอร์ลินเดเลฟอารอนวันบิซาก้าลุคชอพวกนี้ลุคชอนี่ก็มาซ้อมมานะ พวกนี้ลุ้นว่าจะได้ลงหรือว่าแต่ผมว่าลุคชอไม่น่าจะได้ลงนะไม่น่าจะได้ลงส่วนจอห์นนี่แวนเนี่ยที่นัดเจอลิเวอร์พูลนั้นไม่สบาย นะครับแต่ตอนนี้โอเคแล้วพร้อมที่จะลง ก็ไม่มีปัญหาตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูจาก รายชื่อของทั้งสองฝั่งเนี่ยมันก็มีความพร้อมและไม่พร้อมแตกต่างกันออกไปนะทางแมนซิตี้เองก็เสาหลักก็ไม่ได้ก็เรียกว่าไม่น่าจะได้ลงสนาม 11 คนแรกคุณผู้ชม แมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็น่าจะมีออเดกาเป็นผู้รักษาประตูครับ back four ก็จะมีกวาดิโออาคันยีดีอาร์สแล้วก็ลูอิส ส่วนมิดฟิลด์คู่กลางเนี่ยโควาซิชแน่นอนกับเดอะบรอยรวมทั้ง บ๊อบ แบร์นาโดแจ็คกิลิชแล้วก็ฮาลันก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ ออสการ์บ๊อบเนี่ยเขาก็เล่นอยู่แล้วในฤดูกาลที่แล้ว เพราะฉะนั้นดูจากรายชื่อก็ตัวใหญ่ชุดใหญ่ประมาณ 9 คน ดาวรุ่งที่ไม่ใช่ดาวรุ่งซะทีเดียวเพราะซีซั่นที่แล้วก็ได้เล่นบ่อยทั้งลุยส์แล้วก็บ๊อบ บ๊อบนี่น่าติดตามนะมีสเต็ปการเล่นนะก็ไม่แน่เขาอาจจะส่งซาวินโญ่ลงก็ได้เดี๋ยวก็รอดูนะคุณผู้ชมแต่ประมาณนี้ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย น่าจะโอกาสที่น่าจะลงสนามเนี่ย โอนาน่าผู้รักษาประตูแน่นอนดาโลจอห์นนี่แวนส์คู่กับลิซานโดมาร์ติเนสนะครับแล้วก็แฮร์รี่แอมัส แบ็กซ้ายวัย17 ปีผมว่าได้เล่นแน่ดีนต่อเนื่องเลย กาเซมิโร่คอบบี้เมนูนะครับ เดียโลอามัดเดียโลนั่นแหละบูโน่ แฟร์นันเดสแรดฟอร์ดเซิร์กซี่ มีโอกาสที่จะเป็นชุดนี้เพราะว่า คือบรูโน่ต้องเริ่มเรียก match fitness อยู่แล้วแต่นี่เขาบอกเซิร์กซี่มีโอกาสแต่ผมว่าเจดอนซานโชนะ คิดว่าซานโชนี่สื่อจากอังกฤษเขาคาดนะก็ประมาณนี้ไม่น่าจะมีการปรับเปลี่ยนอ่ะแนวรุกตอนนี้คุณได้บรูโน่ เพราะการ์นาโชยังไม่พร้อมนะบรูโน่ ถ้าซ้ายเป็น แรดฟอร์ดหน้าปลอมเป็นซานโชขวาเป็นอามัดก็อาจจะเป็นนี้หรือไม่เซิร์กซี่ก็ได้ก็ประมาณนี้แต่มิดฟิลด์คู่กลางก็คอบบี้เมนูกับกาเซมิโร่ อย่าลืมนะ FA ครับ การ์นาโชกับคอบบี้เมนูยิง 2 คนนะครับดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำให้ทีมได้แชมป์ FA ครับสุดยอดมากๆนะ ก็ถ้าถามว่าแนวทางการเล่นนะ คู่นี้ ผมว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เป็นทีมที่พยายาม control เกมอยู่แล้วโดยภาพรวมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ รอจังหวะแดน 2 เป็นหลักโจมตีเร็วนะมีทั้งเดียโลมีแรดฟอร์ดเนี่ยก็เริ่มฟิตนะครับรวมทั้งซานโชและก็บรูโน่ที่จะมาช่วยวางบอลก็อารมณ์ก็จะประมาณนี้แล้วจะได้เห็น การเล่นในแบบที่เรียกว่า intensity ในบางช่วงเวลาซึ่งผมเชื่อว่า เอริก เทน ฮากก็คงจะต้อง press ก่อน press แดนบน press แดน2 drop ลงมา เพื่อที่จะ test นักเตะตัวเองด้วยแล้วก็แน่นอนทำลายเกมของแมนซิตี้ซึ่งสไตล์ของแมนซิตี้แต่การที่แมนซิตี้ไม่มี โรดิโก้เนี่ยผมว่ามันก็อาจจะทำให้แดนกลางเนี่ยก็ดูจะอ่อนลงไปนิดหนึ่งนะครับโควาซิชกับ เดอะบอยถ้าเล่นคู่กัน นะตรงนี้นะอาจจะเป็น 4-1-4-1 กันแหละแต่ว่าผมว่าเบากว่าทางฝั่งแมนยูนะถ้าดูจากตรงกลางแต่อย่างไรก็ตามด้วยความเป็นแมนซิตี้พวกเขาก็คงจะเล่นเกมได้ ค่อนข้าง ลงตัวในเรื่องของ ball possession การครองบอลอยู่แล้ว จะโจมตีได้ดีขนาดไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะณตรงนี้ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเกมที่ ถามว่าสนุกไหมผมว่าน่าจะสนุกนะมันได้การได้ test กันประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ หลังจากนั้น 30 นาทีก็ค่อยทยอยเปลี่ยน ตัว ก็ถือว่า เพื่อที่ให้พร้อมสำหรับสัปดาห์หน้า แต่นี้พูดถึงสถิติตัวเลขเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สำหรับโล่การกุศลเนี่ยดูได้เปรียบดูดีกว่าแมนซิตี้ แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่เข้ามาใน ชิงถ้วยการกุศลครั้งสุดท้ายก็คือ 2016 ยุคของโชเซ่มูรินโญ่แล้วก็หายไปเลยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ว่าแมนซิตี้เขาก็ยุคเป๊ปเขาก็มาอยู่ตลอดเลยใช่ไหม นี่ก็เป็นครั้งที่ 4 แล้วแน่ๆอยู่แล้วเพราะว่าเป็นแชมป์ลีกสูงสุด 4 ปีติดต่อกันอันนี้ก็ มารวดเลยทางหน้าเสือ แมนเชสเตอร์ซิตี้ดีกว่า นะผมก็ไปดูตัวเลขของ Opta เขาวิเคราะห์โดยการ simulation หรือจำลองแมตช์แข่งขันตามสถิติ 10,000 ครั้งนะครับ ตัวเลขของOpta Stat เขาให้ แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ 61.3% แมนยูชนะ 19.8% แต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะเมื่อฟุตบอล FA คัพเนี่ย Opta Stat เขาก็วิเคราะห์ตัวเลขเนี่ย เชิงตัวเลขเนี่ยนะครับแมนยูโอกาสชนะ 14.4% เนี่ย แต่ครั้งนั้นผมทำคลิปวิเคราะห์ก่อนเกมผมก็ให้แมนยูนะ <laughs> มาหรอกฟุตบอลมันก็เป็นอย่างนี้แหละใครเหนือกว่าเรารู้กันอยู่แล้วล่ะตามหน้าเสือแต่เรื่องทัศนะเนี่ยมุมมองก็แล้วแต่เราอาจจะบวกความรู้สึกไปด้วยมันมีเซนส์ด้วยอะไรด้วยนะครั้งนี้ถามว่ามันจะยังไงผมว่า ก็มีโอกาสนะเพราะว่าผลโหวตของแฟนบอลเนี่ย นะครับ แฟนบอลโหวต ให้แมนยูชนะมากกว่านะ ลองดูตัวเลขสักนิดหนึ่งครับ แฟนบอลโหวตให้แมนยูชนะ53.7 แมนซิตี้ชนะ 46.3 โอ้มันก็อย่างว่าแหละฟุตบอล 1มันเป็นอุ่นเครื่องที่เข้มข้นกว่าอุ่นเครื่องทั่วไป 2มันก็เป็นศักดิ์ศรีของทั้ง2ทีม ฟุตบอลก่อนเปิดฤดูกาล3ก็คือได้ test ทีมก่อนที่จะเล่นในสัปดาห์หน้านะครับใน7วันข้างหน้าเพราะฉะนั้นมันก็ มีโอกาสนั่นแหละมีโอกาสทั้งสองฝั่งแมนซิตี้อาจจะดูเหลื่อมๆมากกว่าแมนยูก็ตามนะครับถ้าถามคุณผู้ชมนะโล่การกุศล เกมนี้แมนซิตี้กับแมนยูคุณผู้ชมคิดว่าทีมไหนจะเป็นผู้ครองโล่การกุศลคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับใน นัดก่อนเปิดฤดูกาลนะครับส่วนตัวผมคิดว่า เอาในเวลา 90 นาทีเสมอกันแล้วกัน <laughs> นะแล้วหลังเกมเราจะมาเห็นรายละเอียดกันว่ามันมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูกาลใหม่อย่างเป็นทางการครับ